มีวันก่อนนี้เรามีงานกัน แล้วเราก็ไปนั่งอัดคลิปกันในห้องน้ำผู้หญิงด้วย ตู่กับ Season five ก็เลย
ลองไป search YouTube ดูก็ได้ครับ
ใช่ครับผม เราเพลงนี้มาร้องกันไม่ได้ของ Season five ครับเพลงเก่าๆ เดี๋ยวรอแชมป์ set up แป๊บหนึ่งนะ วันนี้ทุกคนทำบุญกันไหมยังครับ ทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใครทำได้ที่อยู่ก็ได้นะครับ
Season five มีอะไรมาโชว์สั้นๆระหว่างที่เรารอแชมป์นะครับ
โชว์สั้นๆนะครับ
สั้นๆครับ
ถ้าโชว์สั้นๆต้องพี่เอกครับ
โชว์สั้นๆเพลงนะฮะเอกจะโชว์อะไรสั้นๆครับ
ร้องไม่ได้โชว์
โชว์ร้อง
ผมจะตอนนี้ที่ยังไม่เริ่มร้องเพลงเพราะว่าเรายังปรึกษากันอยู่ว่าเราจะร้องเพลงอะไร
ครับผม
จบขนาดนี้เลย
เอาเพลงนี้เลยก็ได้
เอาเพลงตู่ก่อนไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ครับพี่แชมป์จะเล่น
เอาเพลงนี้ไหมล่ะ
โอ้ ขอให้ค่ำคืนนี้
เรามีความรักให้กันและโปรดเธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจ อยากจะมีเธอเท่านั้น
โอเค พี่แชมป์บอก
เอาแบบ Season five แล้วกัน
เอาแบบ Season five เหรอ
โอเค
เฮ้ยแต่พี่เปายืนทำอะไรเนี่ย
ต้องยืน
เดี๋ยวแชร์
เอาเลยนะเอาของเลยก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพลงนี้เราจะมาแบบ ไม่มีเครื่องดนตรีก่อนแล้วกันนะ
ครับผม
เอากีตาร์ลง
ไปฟังสดแล้วไม่ต้องดูยูทูบ
เดี๋ยวแชมป์อะไรนะผมคนละท่านเลย
นี่ผม
โอเค
เดี๋ยวเพลงต่อไปที่จะเล่นนะครับผมเป็นเพลงที่ เราก็ยังไม่เคยได้เล่นกับพี่แชมป์เลยนะเพลงนี้นะครับผมเดี๋ยวเล่นเพลงเจ้าหญิงแต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะไม่ใช้เครื่องดนตรีนะ เราจะร้องกันอย่างนี้
ในคืนที่ฟ้า รู้สึกแปลกๆไม่มีใคร เคียงข้างกาย อยากให้ท้องฟ้านี้มีแต่ดาวฟ้าฟ้า เติมชีวิตที่มีความหมายด้วยใจใครสักคน แล้วเธอ ก็เข้า มา เปลี่ยนหั วใจ ที่เคยอ่อนล้าให้มี วัน ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและ เธอนั้นเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ฟ้า ของเรา รู้สึกว่าเราไม่มีใครเคียงข้างกายอยากให้ท้องฟ้านี้มีแต่ดาวอันพร่างพราว เป็นชีวิตที่มีความหมายด้วยใจใครเธอ แล้วเธอ ก็เข้ามา ที่หัวใจที่เคยอ่อนล้าให้มีวัน ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นเจ้าหญิงในใจฉัน และมีเธอเท่านั้น ที่มีค่า สูงเกินกว่า จะหา มาอธิบาย